สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสแวะมานั่งริมน้ำนะครับแถวแถวกาญจนบุรีนะครับ มานั่งกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับ แล้วก็จะถามไถ่เธอว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับตอนนี้ ที่นี่เป็นที่ไหนนะครับ
ที่นี่อยู่ที่อำเภอไทรโยคค่ะจังหวัดกาญจนบุรี
อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะวังอะไรนะ
ตรงนี้เขาเรียกวังน้ำวน
วังน้ำวนอ๋อครับครับ
ค่ะ วังน้ำวน
นะครับ
เห็นไหมคะตรงโน้นจะมีน้ำวน
ที่นี่ อ๋อใกล้ๆกับวังน้ำวนตรงนี้ใกล้ๆกับน้ำวนเขาเลยเรียกวังน้ำวนเนาะ
เป็นสัญลักษณ์ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
เนี่ย
ขอทราบชื่อหน่อยนะครับ
อ่า ชื่ออัญชุลีบุญเชิดค่ะ
อัญชุลีบุญเชิด
ค่ะจะเรียกชุลีก็ได้หรือจะเรียกชุก็ได้ค่ะ
นะครับ ครับผม ก็ตกลงเรียกว่า
ชุ
คุณชุก็แล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตนะฮะ
ได้ค่ะ
เรียกคุณชุ
ค่ะ
คุณชุทำสวนนะครับ เป็นชาวสวนนะ
ค่ะเป็นชาวสวน
ชาวสวนอยู่ที่นี่นะครับ ทำสวนอยู่กี่ไร่ครับ ไม่ต้องจับไมค์ก็ได้ไม่เป็นไร
ทำสวนอยู่ทั้งหมด ประมาณไม่ถึง20ไร่ค่ะ
ไม่ถึง20 ไร่แต่ว่าใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ ใกล้เคียงใกล้เคียงหรืออาจจะมากกว่านั้น
ใกล้เคียงใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับอ๋อแล้วอันนี้เป็นสวนอะไรครับ
สวนส่วนมากจะเป็นสวนผลไม้ค่ะ
สวนผลไม้นะฮะ
สวนผลไม้แต่ว่าก็ปลูกหลากหลาย
ครับ
ผลไม้คือใช่ใช่ค่ะผสมผสาน
ผสม อืม ปลูกผสมผสานเลยนะ
ใช่ใช่
ครับทำไมตั้งชื่อสวนตัวเองว่าสวนสเปะสปะ
เป็นสัปปะ
<laughs>
มันเหมือนกับตัวเองอยากปลูกอะไรก็ปลูกตามอำเภอใจอะค่ะ
อ๋อครับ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 
ปลูกทุกอย่างที่กินได้อะไรเงี้ยปลูกง่ายขายเป็นเห็นไปเห็นคนอื่นเขาปลูกแล้วเราอยากปลูกเราก็เอามาปลูกอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อครับครับ
ก็เลยไม่ได้มีระบบระเบียบในสวนสักเท่าไหร่
ครับ ครับครับนะฮะก็ปลูกผลไม้นะเป็นหลักแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรนะฮะ
ใช่
เลี้ยงสัตว์ด้วยหรือเปล่าครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
เลี้ยงอะไรครับ
เลี้ยง ที่บ้านก็จะมีเลี้ยงหมูป่าเอาไว้ใช่ค่ะหมูป่าไว้สามตัวแต่ว่าเลี้ยงเอาไว้เขาเรียกอะไรบำบัดจิตไม
หมูป่า ครับ อืม
่ได้เลี้ยงไว้เพื่อขายเป็นเนื้อหรือว่าขายลูกอะไร
ครับครับ ครับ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 นะฮะ ก็
เลี้ยงไว้ดูเล่น
เลี้ยงไว้ดูเล่นนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับครับก็กิจกรรมก็เช้ามาก็ทำสวนนะครับเลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะทำ ใช่
นะครับอืมนะครับแล้วทางด้านโน้นเนี่ยเป็นภูเขาเลยนะทางด้านโน้นเป็นภูเขาเลย
ใช่ข้างบนเนี้ยเป็นภูเขาตรง
นะครับ
ท่าน้ำหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นภูเขา
จะไม่มีบ้านคน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับอืมแล้วฝั่งนี้เนี่ยเป็นแพ
ตอนนี้เป็นแพ
นะฮะ ฝั่งนี้เป็นแพก็ เป็นแพสำหรับล่องแพได้ใช่ไหม
แพล่องแพได้ไหมถ้าสมมติเราจะมากิจกรรมล่องแพเราก็ ได้ เราจะมาล่องแพก็ได้
ครับผม ครับผม
ถ้าเราไม่ได้มาล่องแพเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่แพของเรา
อ๋อครับ
เราจะเช่าเขามาเป็น
อ๋อสามารถจะเช่าได้
กิจกรรม ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมแต่ของเราอ่ะที่เป็นแพตกปลาก็จะมีแพหลังเล็กอะค่ะ
ครับ อืม
ตามเต็นท์นอนก็ได้
ครับจะมีแพสำหรับตกปลาแพสำหรับล่อง
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะมีเรือหางยาว
มีเรือหางยาว
อ๋อสำหรั
เช่าแบบว่าพาเที่ยว
บพี่น้องที่อยากจะมา ล่องเรือหางยาวหรือมาล่องแพหรือว่าจะมาตกปลาก็มาติดต่อได้
ชม ชมธรรมชาติใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวจัดหาให้ค่ะ
อ๋อครับครับครับโอ้สุดยอดมากนะครับก็ถ้ายังไงเนี่ยคิดว่าโอกาสต่อไปจะพาสมาชิก
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
มาเที่ยว นะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชม
ค่ะ
นะครับก็โอเคครับยังไงก็เอาไว้คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ